ปาร์ตี้นะ
เดี๋ยวทำไมน้ำหยดเป็นทางเนี่ยเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรนะเอ้ยอะไรอะตรงเป้ากางเกงอะทำไมมันมาหยดไปแม่อะ
ไม่มีอะไร อะไรพี่ปิง
น้ำหกป่ะเนี่ย
คุณแผนมันมานั่งตักกันมันฉี่ไง
ไปไหนแล้วอ่ะคุณแผนอะ
ไปแล้ว
แผน
ไปแล้วไอ้แผน ไปแล้วเฮ้ยช่างมันเดี๋ยวไปรอที่งานปาร์ตี้นะเดี๋ยวตามไปแล้วกัน
ใช่เหรอใช่แผนเหรอ
ชิมพิสูจน์
รสมันก็แปลกๆดีนะ พี่รู้แล้ว พี่รู้อย่างลึกซึ้งและถ่องแท้เลยล่ะ
อย่าบอกนะว่ารู้ว่าจะฆ่าพี่บี้ยังไง
พี่รู้ว่าวันนั้นมือพี่จับโดนเยี่ยวพี่บี้เต็มๆเลยกลิ่นเยี่ยวยังเหม็นติดมืออยู่เลยอ่ะ
โอ้โหผมหมายถึงวิธีหลอกผีให้พี่บี้หัวใจวายต่างหากอะเว้ย พี่ ขนาดพูดถึงเนี่ยยังเยี่ยวแตกเลยถ้าเจอจริงๆจะเป็นยังไงวะเนี่ย
มาโตโตจ้านี่ฝาแฝดมาคี ชื่อมาคีเอ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ตัวจริงเหรอ
ฝาแฝดค่ะ
แล้ว มาขิดมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะมาถึงที่นี่เลยเนี่ย
อ๋อพอดีหนูเอาของมาฝากพี่ๆอะค่ะ แบบ จะมาขอบคุณพวกพี่ๆที่ช่วยงานศพมาขี่อะค่ะแล้วก็พอดี วันพรุ่งนี้จะเป็นวันทำบุญครบรอบ100 วันของมาคี เลยจะมาบอกบุญ
เดี๋ยวพี่บอกพี่บี้ให้จ้ะ นะบอสรับของจากมาขิด รับเลย
จ้า งานมาขี่ไปก่อนนะจ๊ะ รีบไปซื้อของกันจ้าบ๊ายบาย
ไปค่ะ
100 วันแล้วด้วย
ใช่ปะเนี่ย
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ อุ้ย ใครปลาอะไรมา
พี่เอง
อุ้ย
แต่งตัวไปไหนกันนี่ แล้ว รถตู้ เช่ามาทำไมอ่ะ
ก็เช่าไป outing ที่ทะเลกันไงพี่บี้วันเนี้ย
จะไปทะเลกัน
เอ้า คือขอโทษนะครับ คือพี่จะจ่ายเงินเพื่อให้ทุกคนที่ทำยอดได้ไม่ถึงเป้าหมายเนี่ย ไปเที่ยว เพื่ออะไรครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะ คือพอดีลูกค้า เขาต้องการตัวอย่างรายการของแต่ละคนไหนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วใช่ไหม ขอคืนนี้เลยแล้วกันเนาะ
คืนนี้
โอเคนะทุกคน
ไม่ต้องห่วงเว้ย ถ้างั้นงานสำหรับคืนนี้ของทุกคนนะ คือไปคิดกันมา ว่าจะเป็นผีอะไร
ได้ดิพี่ แล้วมันจะสำเร็จหรือวะ
มันต้องสำเร็จดิวะ ไอ้บี้มันโง่จะตาย โตจนเป็นควายแล้วเนี่ย มันยังเชื่ออยู่เลยว่าซานตาคลอสมีจริง
โง่มาก
ปิงร้องไห้ทำไมเนี่ยซานตาคลอสไม่มีจริงเหรอ
โอ้ย
เชื่อมาตลอด40 ปี
โอ้ย อยากได้โทรศัพท์วตีอยากได้เสื้อผ้างามวตี อยากได้รถคันงามวตีอายสิจัดให้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยลำด้วย ยังขี้ไม่สุดเลย ยังขี้ไม่สุดเลย โอ้โหไก่ โอ้โห มึงลำแข็งมากแข็งจริงๆโอ้โห ผีสามมือด้วยโอ้โหผีสามมือ อุ้ยอุ้ยผีสั่งได้ผีสั่งได้เฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วเฮ้ยผีชักผีชักผีชัก ไปแล้วขี้เก็บขี้ไปก่อน
โอ้ยเป็นไรพานุหนีบอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เป็นไร
ไฟช็อต
อาจารย์บอยอาจารย์บอยใช่ไหมครับ อาจารย์บอย ช่วยมาที่เดอะสกาฟิล์มด่วนเลยครับอาจารย์ ผมเจอ สิ่งลี้ลับครับ
พี่ยังไม่ตายรีบโทรหาแผนสองเลยตอนนี้เร็ว
แผนสองแผนสอง
เร็วโทรบอกคนอื่นเร็วเร็วโทรเลยโทรเลย
ฮัลโหลฮัลโหลแผนสองพร้อมนะ standby รอเลย
โอ้อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย โอ้อาจารย์โอ้อาจารย์อยู่เนี่ยเจอผีอาจารย์โอ้ยผมเจอผี
อยู่นี่
ผีอะไรวะเนี่ย
ผีพ่อมึงดิ กูจันบอยร้อยศพไง
โอ้อาจารย์บอยอาจารย์บอยร้อยศพ ว่าแต่อาจารย์แต่งตัวบ้าอะไรครับเนี่ย
นี่เองลบหลู่ชุดข้าเหรอ นี่เองกล้ามากเลยนะที่
โทษครับอาจารย์ผมไม่รู้ว่าชุดมันมีครูด้วย
ชุดเมีย กว่าจะยืมมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ย แล้วอะไร ที่ตามข้ามันเนี่ย
โอ้ผีอาจารย์ผีอยู่นู่นผีผมหนีมาเมื่อกี้ โคตรน่ากลัวเลย
กี่ตัว
ว้าย ผมจ้างอาจารย์มาไล่ผีนะไม่ใช่มากลัวผีเนี่ย
รู้แล้ว ผีมันไม่มีจริงหรอก ถ้ามีอาจารย์อ่ะไม่มาที่นี่หรอก เอ็งจำไว้
โอ้อาจารย์บอยสุดยอดจริง โทษครับอาจารย์
ถือให้มันดีๆหน่อย
หลุด
ไงนำข้าไปสิ
ไปนู่นเลยอาจารย์นู่นทางนู้น เฮ้ยอะไรอาจารย์อะไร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 
ผีจับขา
ผีจับขาเฮ้ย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 
ผีจับขา
โอ้ย มึงเหยียบผ้าตัวเองครับอาจารย์ นี่ เชิญ เอา
ก็มาแล้วมาแล้วพี่
อาจารย์ เป็นเพื่อนผมหน่อยผมต้องมาเอาของห้องนี้
เรื่องหมูหมูแค่เนี้ยไม่เห็นต้องพึ่งอาจารย์เลย
อะไรอาจารย์
เอ็งเชื่อเรื่องผีไหม
อาจารย์ครับที่ผมโทรเรียกอาจารย์มาเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ
และเอ็งวันเนี่ย ผีหรือศพ เชี่ยสพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด
สวดเป็นเด็กป .3 เลยอาจารย์
ให้เกียรติอาจารย์ด้วย
ขอโทษครับอาจารย์รีบๆจัดการเถอะอาจารย์อย่าเพิ่งมาสวดสเปซสตาเลยยังไงก็ได้ตอนเนี้ย
อย่าโกรธกันนะ มันตายแล้วอ่ะ มันตายแล้ว เราแจ้งตำรวจไหม
อาจารย์แจ้งตำรวจทำไมอาจารย์เป็นหมอผีอาจารย์ช่วยจัดการเลยอาจารย์โอ้โหเหงื่อแตกแล้ว
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย เอ็งลองดูดิอาจารย์ว่าอาจารย์ตาฝาดนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮียนี่ได้อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
เชี่ยอาจารย์ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว
เลยอาจารย์เร็ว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 ผมกลัว
เอาอะไรมามากมาย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ดัง
อะไรอาจารย์โอ้ยเฮียอาจารย์อะไรอะไรอุ้ยอะไรแปะ
เหี้ยกระเทียมของอาจารย์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย เฮียเฮียไอ้บอสไอ้ก๊อฟอะไรวะเนี่ย อะไร เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไร
ผมหยอกพี่เล่น
หยอกอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยไอ้ปอน โอ้โหอันนี้ก็อีกคน อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับ ผีมันไปแล้วครับ
โอ้ย มันไปไหนอะ
มันไม่ใช่ผี
โอ้ ว่าแล้วเชียวว่ามันต้องไม่ใช่ผี
เมื่อกี้แทบมุดเบาะอาจารย์แทบมุดเบาะเลยเมื่อกี้
พาอาจารย์ไปจัดการมัน
เฮ้ย เป็นไงกันบ้างวะ เป็นยังไงล่ะกูโดนเผาเกือบตาย
ผมโดนตบมาเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงดีอะพี่
ไม่เป็นไร กูมีไม้ตายเว้ย <laughs> มาพอดีเลยนี่มานี่พี่จำได้ปะที่เธอไปเท้ามากิน ฮะฝาแฝดไง
อ๋อฝาแฝดเมื่อเช้า จำได้
งาน mirror ก๊อปเกรดเอ
เป็นไง
ใครแต่งหน้าให้เนี่ยมะควิด
จะบอกให้นะเว้ยระดับพี่เนี่ยถ้าให้ได้จัดการเนี่ย งานใหญ่ โอ้ยเป็นไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาคุยแผนกันเว้ย
เฮ้ย นี่วางแผนถ่ายคลิปแกล้งพี่เหรอฮะ ใช่ไหม อุ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากินมากินผีมากิน
ลูกไม้เก่าๆยังไปเชื่อพวกมันอีกเหรอ แบบนี้เนี่ยนะผี จริง นี่นะดึงผมเอง
มึงอย่าตาเหรอ
เฮ้ยบอกแล้ว เฮ้ย ไอ้ยิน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 ตะลือตบหน้าตัวเองไอ้ยิน
นี่ แผนแตกเหรอ
น่าเอาใครมาโอ้โหแต่งหน้าซะจัดเลย
อ้าว มาขวิดไง
นี่มะขี่ฝาแฝดมะขี่ค่ะ
มะขวิด
ใช่
มะขวิดที่เป็นฝาแฝดอะนะ
ใช่เขามางานทำบุญ100 วันของมะขินไงก็เลยแบบให้มาแต่งผีแบบหลอกพี่บี้ไง
ถ้านั่นมะขวิด แล้วนี่อ่ะ
นั่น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 มาขี่เอจ้าพี่บี
เนี่ยแหละนักฆ่าที่พี่จ้างมา
ฆ่าด้วยปืนพร้อมฝังทำลายหลักฐาน 500,000 บาท 500,000 ฆ่าด้วยระเบิด100,000เอาไหม
มันต้องอย่างนี้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าอธิษฐานเลยพี่
ขอให้ชาติหน้าไม่เจอลูกน้องแบบพวกเองอีกด้วยเถอะสาธุ โอ้ย อะไรเนี่ยคิดว่าไหว้เจ้าที่กันเหรอฮะ
เอานะพี่อย่างน้อยผมก็ซื้อของขวัญให้พี่นี่ไงวันเนี้ย
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณมากเลยดูสิมีอะไร กล่องเปล่านี่ทับทิม
แปะไว้ก่อนพี่สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวมีเงินเดือนเดี๋ยวซื้อให้
อันนี้ของผม
โอ้อะไรเนาะจากเอกพานุอุ้ย น้ำปลา
ก็กินกับข้าวนี่ไงพี่พอดีเนี่ยกินด้วยกันได้เลย
อ๋อเหยาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณมาก
Happy birthday อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีน้ำหนักมีน้ำหนัก
อะไรเนาะอ้าว ไอปอนอันนี้ที่พี่เคยซื้อเป็นของขวัญให้ปอนนี่
โอ้พี่จำได้ด้วยเหรอ
ก็พี่ซื้อเองอะ
ไอ้พวกนี้แต่ละคนใช้ไม่ได้เรื่องนี่พี่เอาของผม30 ล้าน
โอ้กล่องใหญ่ด้วยโอ้ มันงวดที่แล้วนี่หว่ายีน
ใช่ก็ผมซื้อมาแล้วไม่ถูกงวดนี้พี่เอาไปตามแล้วกัน
โอ้ย ทุกคนครับ อันนี้มันวันเกิดพี่นะครับ
โอ้ยพี่ช่วงนี้ก็สิ้นเดือนพวกผมก็ไม่มีเงินกันไง
ว่าแต่ทุกคนมีแอป K PLUS หรือเปล่า
มี
เยี่ยมมากเปิดเลยเวลาใช้บัตรเครดิตก็จะได้แต้มแล้วก็เอาแต้มไปแลกของได้ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวสามารถส่งสินค้าพวก e-voucher ให้กับเพื่อนที่ใช้ K PLUS เป็นของขวัญได้แค่กดปุ่มรูปของขวัญสีแดง
โหอันนี้ก็ดีอ่ะนี่ก็อยากได้
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะเรายังสามารถโอนคะแนนสะสมของบัตรเครดิตไปเป็นคะแนนของ The One แล้วก็ AIS ได้ด้วย แล้วถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอาแต้มไปทำอะไรเราก็สามารถเอาแต้มไปแลกเป็นเครดิตเงินคืนเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายของบัตรเครดิตเราได้ด้วยนะ
ว้าว มีแต่ของดีๆเต็มไปหมดเลยพี่
เป็นไงล่ะสุดยอดไหม
ยอดเลยพี่ขอบคุณมากพี่ที่มอบสิ่งดีพวกเราวันนี้
เลือกของขวัญให้พี่ได้ยัง
ของพี่ยังไม่รู้แต่ของผมอะได้ละ
เอาทุกคน แล้วของขวัญพี่อะ กรรมกร